อุดรซันไชน์ กล้วยไม้ชนิดนี้ เป็นตำนานกล้วยไม้หอมนะครับ มีทั้งคุณสมบัติที่โดดเด่น สวยและหอมในตัวเดียวกัน ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้ เป็น วันหยุดราชการนะครับของ เรียกว่ามีการประชุม เอเปกนะครับ แล้วก็ เป็นวันหยุดให้กับข้าราชการที่ ปฏิบัติงานอยู่ใน พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ก็ มิสเตอร์ชลไปได้กล้วยไม้ตัวนึงครับ เป็นตัวนี้ครับ ซึ่งอยากได้มานานแล้วนะครับ ก็เลย นำมา ให้กับแฟนๆได้รับชมวันนี้นะครับ กล้วยไม้ตัวนี้ครับ มันเป็นเขาเรียกว่า กล้วยไม้ที่ โด่งดังมากในจังหวัดอุดร ก็มีชื่อนะครับ เป็นที่รู้จักกันในนามของมิสอุดรซันไชน์ สายพันธุ์แวนด้านะครับ แต่ว่า เป็นแวนด้าใบร่องนะครับ ซึ่ง มิสเตอร์ชลเนี่ยได้เคยทำประวัติของเจ้า กล้วยไม้แวนด้าใบร่องมาแล้วนะครับ ว่ามันก็เกิดจากการที่นำเอาแวนด้าใบกลมมาผสมกับแวนด้าใบแบนนะครับ ซึ่ง ก็จะให้ดอก เป็นลักษณะของ แบบนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าในตระกูลแวนด้าใบร่องนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่าย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวนะครับ ซึ่งมิสเตอร์ชล นำแวนด้าใบร่องมาให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็ถือว่า เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายครับ เป็นระบบรากอากาศ เจ้าอุดรซันไชน์เนี่ยนะครับ ก็เป็นลูกผสมระหว่างแวนด้าเทเลสนะครับ ซึ่งเป็นแวนด้าใบกลมนะครับ กับ สายเลือดของแวนด้าอินซิกนิสนะครับ เป็นแวนด้าใบแบนนะครับ แล้วก็เรียกว่าไปเข้ากับพวก แวนด้าสามปอยดง โดยใช้เจ้าแวนด้าโจเซฟินนะ แวนเบโรเป็นต้นแม่ สำหรับเจ้ากล้วยไม้ตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล้วยไม้ที่ <laughs> เรียกว่ามีความโดดเด่น ที่ความหอมนั่นแหละครับ ก็ผู้ที่ผสมพันธุ์กล้วยไม้ตัวนี้ออกมาก็ได้แก่คุณประดิษฐ์คำเพิ่มพูนนะครับ ซึ่งเป็นชาวจังหวัดอุดร ก็ไปขอจดตั้งชื่อเพื่อ เป็นที่รู้จักกันนะครับในนามของมิสอุดรซันไชน์ วันนี้มิสเตอร์ชล พอได้มานะครับ ก็ ลองมาดมกลิ่นนะครับ โอ้โห มันหอมจริงๆ เรียกว่า หอม ไปคนละแนว อันนี้เขาหอมแบบไทยๆนะครับ มีกลิ่นแบบ หอมเย็นหอมสดชื่นนะครับ มันหอมถึงขนาดว่า มีการนำเอา กล้วยไม้เจ้าอุดรซันไชน์ต้นนี้แหละครับ ไป สกัดเป็นน้ำหอมนะครับ แล้วก็จำหน่ายเป็นสินค้าประเภทว่า โอท็อป 5 ดาวนะครับ เรียกว่าของดีของเด็ดของจังหวัดอุดรเขาเลยแหละ ลักษณะของเจ้ากล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ไอ้เรื่องว่า มีดีที่หอมเนี่ย เขาจะเริ่มหอมตั้งแต่ประมาณสัก 7 โมงเช้า ไปจนถึงช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ แล้วที่สำคัญ ไอ้ที่ว่าสีสันเขาเนี่ยนะครับ เขาก็มีลักษณะของการ เปลี่ยนโทนสี เป็นเรื่องปกติของเขานะครับ เขาบอกว่าถ้าหากว่ามีอุณหภูมิประมาณ 10-15 องศาเนี่ย เขาก็จะเป็นสีแดงสด สวยเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าวันไหนก็แล้วแต่นะครับ มีอุณหภูมิ เฉลี่ย 15-20 องศาเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนสีของเขาเป็นประมาณสีเหลืองทองนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีอุณหภูมิสูงขึ้นไปกว่านี้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ซึ่งก็เป็นคุณลักษณะโดดเด่นของเจ้ากล้วยไม้ชนิดนี้ ส่วนในเรื่องการออกดอกของเขานะครับ เจ้าแวนด้าใบร่องเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีคุณลักษณะที่ มี การออกดอกที่เก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าฤดูการออกดอกของเขาเนี่ย ที่ออกมากๆนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนนะครับ จนเรื่อยไปจนถึงเมษายน ก็ ออกดอก ยาวนะครับ ออกดอกทนนะครับ ดอกนี้เขาจะอยู่ได้ประมาณ 60 วัน หรือประมาณ 2 เดือนนั่นแหละครับ ก็เหตุผลที่เขาอยู่ทนอยู่ยาวเนี่ย ก็เกิดจาก เขามีกลีบที่หนานะครับ แล้วก็สำหรับการปลูกที่ เป็นการปลูกเพื่อตัดดอกไปขายก็มีนะครับ บางสวนเนี่ย เขาถึงขนาดว่า ตัดดอกไปจำหน่ายในฐานะที่เป็นกล้วยไม้ที่มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็หลังจากตัดดอกไปแล้วนะครับ นำไปปักแจกันเนี่ย ความหอมยังคงอยู่นะครับ ร่วม 10 วันนะครับ แล้วก็จะอยู่ทนทานได้ถึง 15 วันนะครับ หรือครึ่งเดือนนั่นแหละครับ ถ้ามีอากาศเย็นๆนะครับ เขาก็สามารถจะอยู่ได้ถึงเกือบเดือนคือประมาณ 25 วัน อันนี้ก็มีการทดลองตัดเอาไปปักแจกันนะ เอาไปประดับประดากันมาแล้ว ปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าเขามีข้อดีเยอะเหลือเกินนะครับ จึงทำให้จังหวัดอุดรเนี่ยเขาถือว่า กล้วยไม้ชนิดนี้ครับ เป็นกล้วยไม้ที่ ประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้ถ้าเอ่ยถึงอุดรซันไชน์เนี่ยก็จะต้องเป็นที่รู้จักกัน ก็มีสวนนะครับชื่อว่าสวนอุดรซันไชน์เนี่ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับก็หลายๆท่านก็คงเคยไปเที่ยวมานะครับแล้วที่สำคัญครับเมื่อไปเที่ยวที่นี่นะครับ ที่ฟาร์มกล้วยไม้แห่งนี้นะครับอุดรซันไชน์เนี่ย ก็จะมี น้ำหอมอุดรซันไชน์นะครับจำหน่ายด้วย ส่วนเรื่องของน้ำหอมเนี่ยครับก็เรียกว่ามีการนำเจ้ากลิ่นของอุดรซันไชน์เนี่ยไปผสมกับเจ้าตัวแมลงชนิดหนึ่งครับชื่อว่าแมลงมวน เขาก็จะมีลักษณะเป็นตัวสีดำแดงนะครับมีกลิ่นประจำตัวก็ถือว่าเป็นการทำให้กลิ่นของอุดรซันไชน์ที่มีจำหน่ายเนี่ยมีกลิ่นหลากหลายมากขึ้นนอกจากนั้นแล้วครับ เขายังเอามาผสม เพื่อปรับปรุงกลิ่นนะครับกับว่านโตบมูบ หรือว่าเอื้องดินเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับเพื่อทำให้กลิ่นมันแตกต่างแล้วก็มีความหลากหลายหลายผลิตภัณฑ์มากขึ้น สำหรับการปลูกเลี้ยงนะครับกล้วยไม้ชนิดนี้ก็ปลูกเลี้ยงไม่ยากนะครับปลูกเลี้ยงเหมือนกับแวนด้าใบร่องทั่วๆไปก็เป็นระบบรากอากาศและก็ปลูกเลี้ยงได้ทั้ง ปลูกลงแปลงนะครับ แล้วก็ปลูกลงกระถางแล้วก็ปลูกรากเปลือยได้หมดนะครับก็ต้องการความชื้น ที่ประมาณสัก 60-70% นะครับแล้วก็ต้องการแสงแดดมากหน่อยอยู่ที่ 70-80% คำว่า 70-80% แสงนี่ครับก็น่าจะ แนะนำได้ว่า ให้ใช้สแลนนะครับไปถามตามร้านเกษตรนะครับทั่วไปเนี่ยว่า ผมต้องการอยากจะได้แสงสัก 70-80% เขาจะจัดหาสแลนให้เราได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมครับก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ กันและกันนะครับ และที่สำคัญครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลนำเสนอนะครับเพื่อเป็น สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับกล้วยไม้นะครับ สำหรับแฟนๆท่านใดที่สนใจในเรื่องของการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้นะครับก็ติดตามในช่องมิสเตอร์ชลได้นะครับก็จะมีความคืบหน้า ของการ วิธีการในเรื่องของการเพาะกล้วยไม้ตั้งแต่เริ่มต้นนะจนจบกระบวนการนะครับหลายๆท่าน ชมคลิปของมิสเตอร์ชลแล้วเนี่ยสามารถไปเพาะเลี้ยงกล้วยไม้เองได้ครับก็มิสเตอร์ชลก็ดีใจด้วยสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจากไปด้วย ภาพสวยๆของเจ้า อุดรซันไชน์ กล้วยไม้หอมในตำนานต้นนี้ ครับก็สวัสดีครับ